What the hell?
คืนนี้ทีมงานทีมนี้ได้รับภารกิจมาจากการแนะนำของแฟนๆให้เข้าไปสำรวจยังป่าผีสิงต้องห้ามแห่งนี้ ข้อมูลที่ให้มานั้นก็คือผู้คนจำนวนมากมักจะเข้ามาจบชีวิตตนเองที่นี่ สถิติคือมากที่สุดติดท็อปอยู่ในประเทศอังกฤษ
There's already trees falling in this place. As you can see, we've got a danger sign.
การสำรวจในเบื้องต้นก็ยังไม่พบเจออะไรมากนัก มีเพียงบรรยากาศของป่าไม้ที่ออกจะน่ากลัวสักหน่อยเพียงเท่านั้น จนกระทั่งมีเสียงของใครบางคนกรีดร้องส่งเสียงดังออกมาจากป่า ทำให้พวกเขาเริ่มจะผวากัน
Whoa! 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 What the hell's that?
แต่ทั้งหมดก็ต้องกลั้นใจพากันเดินเข้าไปสำรวจต่อ ก่อนที่พวกเขาจะเจอใครบางคนยืนอยู่เพียงลำพังกลางป่า แถมในมือของเธอนั้นก็ยังถือมีดเอาไว้อีกด้วย เจอคนแปลกหน้าแบบนี้ในป่าก็หลอนนะครับ
What the hell? She's got a knife. She's got a knife.
แต่แล้วจู่ๆเธอก็ทำท่าทางมีอาการเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาพวกเขา จนทั้งคู่ต้องรีบหนีถอยออกมาอย่างทุลักทุเล ซึ่งตัวของเธอเองก็ได้หายไปจากตรงนั้นในทันที เหลือทิ้งไว้เพียงแต่มีดที่เปื้อนเลือดอยู่ก็เท่านั้น
She's got a knife! Oh, she's got a knife.
Whoa, move, step back,
Whoa.
Step back, step back, step back.
Oh! Danny, get up! I found the knife. Guys, this is the knife she had in her hand.
Do not touch that knife.
Wow, it's got blood on it.
เพื่อความปลอดภัย พวกเขาจึงต้องรีบหนีออกมาจากป่านั้นกันก่อน เพราะไม่รู้ว่าคนไม่ปกติดังกล่าว จะตามมาทำร้ายพวกเขาต่อหรือไม่ นี่คือคลิปวิดีโอจากกล้องติดรถบังคับ ที่เจ้าหน้าที่ได้ใช้สำรวจยังท่อระบายน้ำแห่งหนึ่ง มีผู้ชมหลายคนสอบถามกันมา ว่าอยากให้นำคลิปนี้กลับมาลงอีกที ซึ่งก็ได้นำมาให้รับชมกันแล้วนะครับ เพราะส่วนตัวผมคิดว่าคลิปนี้มันจริงมาก และก็เป็นประเด็นที่ผมสงสัยว่าตามท่อใต้ดินทั้งต่างประเทศและในไทยนั้น อาจจะมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆแอบอาศัยอยู่ โดยภายในคลิปนี้เราจะเห็นว่ารถบังคับสำรวจท่อที่ติดกล้องในรุ่นแบบเก่าเอาไว้ได้เคลื่อนที่ไปเรื่อยจนกระทั่งช่วงหนึ่งก็พบเข้ากับบางอย่างที่ผิดปกติ สิ่งนั้นค่อยๆชะโงกหน้าออกมาเพื่อมองดูรถบังคับอยู่อีกหลายครั้ง เจ้าหน้าที่ที่บังคับรถอยู่ภายในวันนั้นก็รู้สึกตกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครอยู่ในท่อลึกขนาดนี้ และร่างดังกล่าวนั้นก็ดูผิดแปลกไปจากมนุษย์ด้วย มันดูผอมเพรียว มีแขนขาที่เล็กลีบ ดวงตาสะท้อนแสง แถมเมื่อรถบังคับจะเข้าไปใกล้มันมากขึ้น สิ่งนั้นมันก็ได้วิ่งหายเข้าไปในความมืด ซึ่งจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นที่โด่งดังมากในต่างประเทศ ผมบอกได้เพียงแต่ว่าผังเมืองในต่างประเทศนั้น ระบบท่อระบายน้ำของพวกเขาเจริญมาก ใต้พื้นดินของเขาเปรียบเสมือนเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะครับ และมักจะเจอเรื่องแปลกๆใต้ท่อระบายน้ำเสมอ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตตกสำรวจหรือไม่ ทาเคอุจิได้ขับรถไปยัง location ปริศนาที่แฟนคลับคนหนึ่งของเขาได้ส่งมาให้ บรรยากาศโดยมากของที่นั่นก็จะมีต้นไม้สูงใหญ่อยู่เต็มสองข้างทาง ซึ่งก็ดูน่ากลัวมากในเวลากลางคืน เมื่อมาถึงที่หมายเขาก็ได้ลงจากรถเพื่อที่จะเดินสำรวจดู แต่มันก็ดูเป็นป่าไม้ปกติที่คนมักจะมาตั้งแคมป์กันในช่วงวันหยุด
暗視カメラ。なんかめっちゃ不気味。
ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่พบเห็นอะไร แต่ก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างในขณะนั้น เลยรีบกลับมาในรถทันที และขับต่อไปยังอีก location หนึ่ง ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ จากนั้นเขาก็เริ่มเดินสำรวจต่อ ก่อนที่จะมีเสียงเดินของใครบางคน ดังขึ้นอยู่ภายในป่าตรงหน้าของเขา แถมเสียงนั่นก็ยังเข้ามาใกล้เขามากขึ้นทีละนิด เพื่อความปลอดภัย เขาจึงได้รีบกลับมาที่รถ
ちょっと待って。マジマジマジ。
หลังจากนั้นเขาก็หันกล้องมาถ่ายตนเอง และพูดสรุปว่าตนเองเจออะไรมาบ้าง ก่อนที่จะมีมือปริศนาได้ยื่นออกมาจากด้านหลัง และเมื่อเขาสังเกตเห็นมัน คลิปวิดีโอก็ได้ถูกตัดลง ก็หวังว่าเขาจะยังไม่หัวโกรนนะครับ
中止やな。
โรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้เป็นหนึ่งในที่ที่หลอนที่สุดในสหรัฐอเมริกา มันเป็นที่หมายตาของนักล่าท้าผีแทบทุกคน สำคัญคือรีวิวของมันนั้นบอกกันว่าระดับสิบกะโหลกทั้งนั้น ซึ่งคืนนี้ก็เป็นคิวของพวกเขาในการเข้ามาสำรวจมันบ้าง เพื่อที่จะเป็นพอร์ตที่ดีให้กับช่อง
Yeah, there's still a lot of stuff up.
There's still stuff here. Bed pans, old shoes.
Freak was that?
การสำรวจก็ดูราบรื่นดีเพราะพวกเขาไม่พบเจออะไรสักอย่างนอกเสียจากบรรยากาศหลอนๆเงียบๆแต่แล้วเพื่อนของเขาก็เล่าว่าเห็นเงาดำเดินผ่านหน้าไปทำให้บรรยากาศตอนนี้เริ่มที่จะตึงเครียดมากขึ้นแล้วนะครับ แถมเครื่องตรวจจับพลังงานก็แสดงเตือนมาว่ามีบางอย่างอยู่ที่นี่พร้อมกับเสียงปริศนาที่ดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสาร
Carlos. It just said my name.
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่เจออะไรแต่พวกสิ่งของบางอย่างภายในนี้ก็ทำให้รู้สึกไม่สบายใจอยู่ไม่น้อย เช่นพวกตุ๊กตาที่มันไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ และที่สุดท้ายที่พวกเขาลองมาสำรวจดูนั่นก็คือชั้นใต้ดิน และในที่สุดระหว่างที่กำลังลองสื่อสารกับดวงวิญญาณอยู่ก็ได้มีเงาสีดำปริศนาเดินผ่านโถงทางเดินไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา เอหับได้มาบุกสำรวจยังอาคารร้างแห่งหนึ่งซึ่งมีผู้คนพบเห็นร่างสีดำเดินไปมาอยู่ภายในตึกอยู่ทุกคืนเขาจึงเชื่อว่านั่นอาจจะเป็นยินที่เข้ามาแอบอาศัยอยู่ก็เป็นได้การสำรวจยังผ่านไปไม่ทันไรก็มีเสียงร้องบางอย่างดังขึ้นที่ชั้นล่างแถมมันยังดังอยู่อย่างนั้นอีกหลายครั้งเลยทำให้เขามั่นใจว่าที่นี่ต้องมียินอาศัยอยู่อย่างแน่นอน เมื่อเดินตามเสียงไปเรื่อยๆเขาก็เหมือนจะสังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างเข้าแล้วนะครับเพราะที่ห้องตรงหน้าของเขาได้มีเสียงเหล็กหล่นกระทบกันดังขึ้น ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะโผล่ออกมามองดูเขา จากการพูดคุยกันเบื้องต้นก็เหมือนว่าชายคนนี้อาจจะมีลักษณะอาการเมายาอยู่และพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแถมยังถือแผ่นไม้ไว้อีกด้วย
طب اطلع علي. آه ضاع فطبول للولد ونزلت طوله. طيب هاي تطلع بس زحلي انت عن الطريق.
เมื่อเห็นดังนั้นเอหับจึงได้ค่อยๆหนีออกมาจากที่นั่นเพราะนี่คือสิ่งที่อันตรายมากยิ่งกว่ายินหรือผีอีกนะครับ มันคือหนึ่งในเหตุผลที่เราไม่ควรเข้าไปสำรวจตามสถานที่รกร้างเพราะอาจจะเจอกับคนที่เป็นอันตรายแบบนี้ได้ซึ่งผมว่าประเทศไทยก็คงจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ
جاي فقالوا لي لا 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 انت هيك حشرتني.
เหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นระหว่างที่ชายคนหนึ่งกำลังขับรถกลับบ้านในยามค่ำคืนโดยเขาได้เลือกใช้เส้นทางนี้เพื่อจะเลี่ยงปัญหารถติดในเมืองแต่ดูเหมือนว่าเขาจะคิดผิดนะครับเมื่อมันได้มีร่างสีดำกำลังลอยอยู่บนอากาศแถมยิ่งขับรถเข้าไปใกล้ก็ยิ่งเห็นว่ามันมีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์เป็นอย่างมากแต่ก็คงไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถทำแบบนี้ได้อย่างแน่นอน เขาจึงสรุปได้อย่างเดียวว่านั่นคงจะเป็นดวงวิญญาณหรือไม่ก็ปีศาจแน่ๆหลังจากตั้งสติได้จึงค่อยๆขับรถหนีออกมาจากตรงนั้นผมว่าชัดมากเลยนะครับ ปาร์เกอร์และเชสเตอร์ได้ตัดสินใจเดินทางมาหาโคอี้เนื่องจากเธอได้ส่งอีเมลมาขอความช่วยเหลือกับพวกเขาเพราะช่วงหลังมานี้พ่อของเธอมักจะมีอาการแปลกๆและพี่ชายของเธอเองก็ได้หายตัวไป เมื่อมาถึงโคอี้ก็ออกมาต้อนรับพวกเขา
Uh, are you Chloe?
Yeah, I am.
Uh, is it cool if we come in and talk?
Yeah, that's fine.
หลังจากพูดคุยสอบถามกันก็พบว่าพ่อของเธอนั้นเป็นอดีตศัลยแพทย์แต่ก็ได้ถูกไล่ออกจากงานทำให้ทุกคืนเขามักจะลงไปร้องไห้อยู่ที่ชั้นใต้ดินให้ได้ยินอยู่บ่อยๆ พวกเขาจึงต้องขอเธอลงไปสำรวจที่นั่นดูและได้ติดตั้งกล้องทิ้งเอาไว้
Yeah, so at night, usually when I'm trying to sleep, I've started hearing these weird noises.
แต่ที่น่าแปลกก็คือเมื่อเปิดลิ้นชักออกมาก็พบกับปลอกคอสุนัขที่เขียนชื่อเอาไว้ว่าโคอี้ และพบกับเครื่องมือผ่าตัดมากมายอยู่ที่ห้องข้างๆอีกด้วย ระหว่างนั้นโคอี้ก็ได้กรีดร้องออกมาปรากฏว่าจู่ๆเธอก็ได้เข้ามานอนในห้องพร้อมกับถุงน้ำเกลือเสียแล้ว
Yo, did you hear that, bro?
Huh?
I think Chloe just screamed.
Wait, what?
Let's go.
Okay.
เนื่องจากมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมายพวกเขาจึงได้รีบติดกล้องทิ้งไว้ทั่วบ้านก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอนเพื่อรอสังเกตการต่อไป แต่แล้วกลางดึกโคอีก็ได้เริ่มมีอาการแปลกๆและดิ้นไปมาด้วยความทรมาน จากนั้นพ่อของเธอก็ได้พาเธอลงไปยังชั้นใต้ดิน เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นจึงได้รีบเข้าไปหาโคอี้แต่ก็พบว่าเธอได้หายไปแล้ว
Okay. Chloe?
หลังจากตรวจดูภาพจากกล้อง พวกเขาถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เลยจะตามลงไปช่วยโคอี้ที่ชั้นใต้ดิน แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นเลย ทั้งคู่จึงกลับมาปรึกษากันที่ห้องนอนก่อน สักพักกล้องที่ชั้นใต้ดินก็ได้ถ่ายติดบางสิ่งเอาไว้ได้ กำลังคลานออกมาจากหีบ โดยที่สภาพของสิ่งนั้นก็มีส่วนบนที่เหมือนกับมนุษย์ แต่กลับมีส่วนล่างที่คล้ายกับสุนัข จากนั้นพวกเขาก็ตื่นขึ้นด้วยเสียงร้องของโคอี้ที่ชั้นใต้ดิน แต่เมื่อกำลังจะลงไปที่นั่น พ่อของเธอก็กลับออกมาขวางทางเอาไว้ ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบเจอกับเธอ แต่สภาพของเธอตอนนี้ก็เรียกว่ามนุษย์ไม่ได้อีกแล้ว แถมจู่ๆเธอก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายพวกเขา ทั้งคู่จึงต้องรีบปีนออกมาจากบ้านหลังนั้น แล้วก็ขับรถออกมาในทันที ซึ่งพวกเขาก็คิดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือพ่อของเธอที่ได้ทำให้เธอกลายเป็นแบบนี้
What? What was that?
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ